สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flash-Games TV และในวันนี้ผมก็จะมาหาความลับที่บ้านใกล้ร้านกาแฟในเกมซากุระกัน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ให้ทุกคนไปที่เมนู จากนั้นให้กดไปที่คำว่า Chara Edit หรือ Item Edit จากนั้นให้กดไปที่คำว่า Item จากนั้นให้กดไปที่คำว่า Prop จากนั้นให้ไปที่คำว่า Furniture ให้ทุกคนเลือกพรมสีเขียวซาบูตอนออกมาเหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเค กดหน้าแล้วก็เข้าไปในบ้านหลังนี้ นี่ไงความลับก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Flash-Games TV ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ